สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับสงครามที่มันกำลังจะเกิดขึ้นซึ่งมันคือสงครามแรกของกลุ่มหมวกฟางในฐานะหนึ่งในสี่จักรพรรดิและสงครามการต่อสู้ในครั้งนี้ก็ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่ลูฟี่จะต้องเจอกับศัตรูสุดแกร่งและก็ศัตรูที่มีความลับมากมายนะฮะเพราะว่าหลังจากที่เนื้อหานั้นได้มีการย้อนอดีตมาอย่างยาวนานเนี่ยในที่สุดเนื้อหาในตอนล่าสุดมันก็ได้มีการบอกสักทีนะว่าเนื้อหาในปัจจุบันในตอนนี้เรือรบของกองทัพเรือนั้นได้มาถึงเอ็กเฮดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าหลังจากนี้นะฮะเนื้อเรื่องนั้นก็น่าจะกลับไปโฟกัสที่กลุ่มหมวกฟางซึ่งก็คือเรื่องราวที่ก่อนหน้านี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยรับปากนะว่าจะช่วยเหลือเวก้าพังนั้นออกไปจากเอ็กเฮดซึ่งล่าสุดเหตุการณ์การช่วยเหลือในครั้งนั้นเนี่ยนั่นก็คือกลุ่มหมวกฟางนั้นร่วมมือกับ CP0 เพื่อที่พวกเขานั้นจะต่อสู้แล้วก็จัดการกับเหล่าเซราฟิมใช่ไหมฮะและนั่นก็จะเป็นเรื่องราวล่าสุดที่เราได้รับรู้กันเพราะฉะนั้นการมาถึงเรือรบนั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้การร่วมมือกันระหว่างกลุ่มหมวกฟางและก็ CP0 เนี่ยมันก็น่าจะถูกยกเลิกเพราะว่า CP0 นะฮะพวกเขานั้นมีกองกำลังเสริมสุดแกร่งที่ได้เดินทางมาถึงเอ็กเฮดในปัจจุบันซึ่งนั่นก็คือห้าผู้เฒ่าและก็พลเรือเอกคิสรุเพราะฉะนั้นจากการมาในครั้งนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้ CP0 นะฮะมีกองกำลังที่อยู่เหนือกลุ่มหมวกฟางและมันก็ทำให้พวกเขานั้นมีแต้มต่อโดยการพวกเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องร่วมมือกลุ่มหมวกฟางอีกต่อไปเพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าการมาของเรือรบในปัจจุบันมันก็จะเป็นกองกำลังเสริมของ CP0 จนมาทำให้ศัตรูของพวกลูฟี่หลังจากนี้เนี่ยนอกจาก CP0 นี่ยังมีฐานเรือห้าผู้เฒ่าแล้วก็พลเรือเอกคิสรุอีกด้วยนะฮะ และในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะว่าเหล่าเซราฟิมเนี่ยพวกลูฟี่นั้นสามารถจัดการได้หรือยังเพราะว่าถ้าเกิดยังไม่สามารถจัดการได้นั่นก็หมายความว่าในตอนนี้เนี่ยการต่อสู้ที่ AK นั้นก็จะแบ่งเป็น3ฝ่ายนั่นเองนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเหล่าเซราฟิมคำสั่งนั้นคือให้จัดการทุกคนทิ้งและนั่นก็หมายความว่าเซราฟิมเนี่ยก็จะเป็นศัตรูทุกฝ่ายใช่ไหมฮะยกเว้นยอนเนี่ยจะเรียกเซราฟิมกลับไปหรือแม้กระทั่งห้าผู้เฒ่าเนี่ยจะเป็นคนที่มาอยู่เซราฟิมเอาไว้เพราะว่าห้าผู้เฒ่านั้นก็จะมีอำนาจในการสั่งการสูงสุดในการสั่งงานเหล่าเซราฟิมนั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของเซราฟิมในปัจจุบันมันก็คือเรื่องราวที่ต้องรอลุ้นนะว่าตกลงแล้วเหล่าเซราฟิมนั้นจะอยู่ฝ่ายไหนและพวกเขานั้นจะกลายเป็นศัตรูของกลุ่มหมวกฟางหรือเปล่านะฮะแต่ว่าศัตรูที่แน่นอนของกลุ่มหมวกฟางที่มาที่เอเคเนี่ยมันก็แน่นอนนะว่าเป็นพวก CP0 ในปัจจุบันแต่ว่าในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางนั้นก็สามารถรับมือกับ CP0 ได้อย่างสบายนะฮะแต่ว่าที่น่าสนใจแล้วก็น่ากลัวนั่นคือกำลังเสริมที่มาถึงซึ่งนั่นก็คือพลเอกคิสรุที่เขานำมาที่เอเคพร้อมกับห้าผู้เฒ่า โดยที่คิซารุนี่ก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าเขาเนี่ยมีความสามารถของพลังแสงอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะซึ่งความสามารถแสงคิซารุเนี่ยมันก็เป็นความสามารถในการต่อสู้ที่สูงมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่หมู่เกาะชามาดี้คิซารุนั้นเกือบจัดการกลุ่มหมวกฟางได้ทั้งกลุ่มเพราะฉะนั้นศึกการต่อสู้ที่เอเคนั้นก็น่าจะเป็นศึกล้างตานะฮะที่มันเป็นการต่อสู้ของกลุ่มหมวกฟางที่มันจะเป็นศึกล้างตาในการต่อสู้คิซารุและยิ่งไปกว่านั้นเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ก็จะได้มีการปูเรื่องราวนะว่าเวกาพังนั้นได้มีการทดลองเกี่ยวกับลำแสงคิซารุเพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสสูงมากที่เวกาพังเขาน่าอาจจะรู้ความลับและก็จุดอ่อนคิซารุหรือแม้กระทั่งเวกาพังเนี่ยอาจจะมีอาวุธบางอย่างในการต่อกรคิซารุก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ในครั้งนี้คิซารุเนี่ยก็น่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่กลุ่มหมวกฟางและก็เวกาพังนั้นสามารถลงมือได้ แต่ว่าที่มันน่ากลัวจริงๆนั่นคือคนที่มาด้วยนะฮะที่ในตอนนี้ข้อมูลความสามารถของเขาเนี่ยเป็นความลับจะมีก็แต่เรื่องราวที่เราได้รับรู้นะว่าผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขานั้นสามารถกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดได้บางอย่างและการกลายร่างพวกนั้นถ้าเกิดจะให้เดาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่มันจะเป็นความสามารถนะฮะของพลังผลปีศาจสายโซ online พวกนี้ แต่ว่าแซเทิร์นที่มีตำแหน่งเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็น่าสนใจนะว่าความสามารถในการต่อสู้ของเขามันจะมีความเกี่ยวข้องวิทยาศาสตร์หรือว่าเขาเนี่ยจะใช้เทคโนโลยีในการต่อสู้อะไรพวกนี้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะเข้ากับเรื่องราวที่เอ็กเฮดที่มันคือเกาะวิทยาศาสตร์และเกาะแห่งอนาคต และมันก็ไม่แน่นะว่าแซเทิร์นเนี่ยมันอาจจะเป็นความสามารถของเทคโนโลยีโบราณที่มันมีอยู่ในช่วง100 ปีแห่งความว่างเปล่าก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นศึกแรกที่ลูฟี่นั้นต้องเจอในฐานะจักรพรรดิมันก็จะเป็นศึกใหญ่ที่มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นแต่ว่าก็อย่าลืมนะว่าในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยภารกิจของเขานั่นคือการพาตัวเวก้าพังหนีไปเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะทำการต่อสู้เพียงแค่เล็กน้อยแล้วก็พาเวก้าพังหนีไปนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเอเคนั้นเป็นการต่อสู้จริงจังขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าสนใจนะกลุ่มหมวกฟางพวกเขาเนี่ยจะสามารถชนะคิซารุและแซเทิร์นได้หรือไม่ เพราะว่ามันก็จะมีการปูในเรื่องนะว่าที่เอเคเนี่ยมันจะมีข่าวใหญ่ช็อกโลกเกิดขึ้นซึ่งมันก็น่าจะเป็นข่าวที่มาจากศึกการต่อสู้ในครั้งนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอดูกันว่าศึกใหญ่ครั้งแรกในฐานะจักรพรรดิของลูฟี่เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนและลูฟี่เนี่ยจะสามารถชนะได้หรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันนะฮะ โอเคและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ